โทพาส อัญมณีแห่งความรักและความเมตตา โทพาสพบได้เกือบทุกสี ตั้งแต่ใสไม่มีสี เหลือง ส้ม น้ำตาลชมพูแดง แดงแกมม่วง ฟ้าอ่อนจนถึงฟ้าเข้ม และเขียวอ่อน มีค่าความแข็งตามสเกลของโมเท่ากับ 8 คำว่าโทพาสเชื่อว่ามาจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่าไฟ หรืออาจมาจากภาษากรีกโทพาซอส ซึ่งเป็นชื่อเกาะในทะเลแดง แต่เดิมในภาษาไทยจะเรียกโทพาสว่าบุษราคัม จนกระทั่งคนในแถบจันทบุรี ได้นำชื่อนี้ไปเรียกพลอยซัฟไฟร์สีเหลืองจนคุ้นเคย ต่อมาทราบว่าเป็นพลอยคนละชนิด จึงมีการบัญญัติศัพท์ในอัญมณีใช้คำว่าบุษราคัม เรียกพลอยซัฟไฟร์สีเหลืองที่มีสีเหลืองแทน สำหรับโทพาสใช้เรียกพลอยโทพาสสีต่างๆ เช่น โทพาสสีเหลือง โทพาสสีส้ม โทพาสสีชมพู โทพาสสีน้ำเงินเป็นต้น โทพาสเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความเมตตาที่ยืนยง และนำมาซึ่งมิตรภาพแก่ผู้ที่ได้สวมใส่ คนในยุคกลางเชื่อว่าโทพาสนั้น ช่วยทำให้จิตใจเข้มแข็ง ป้องกันความผิดปกติของจิตใจ และความตายอย่างฉับพลัน รวมทั้งเพิ่มความฉลาดให้กับผู้สวมใส่ ชาวอียิปต์ใช้โทพาสเป็นเครื่องรางป้องกันความชั่วร้าย ทำให้ฉลาดขึ้นและทำให้กล้าหาญ เช่นเดียวกันกับชาวกรีกที่เชื่อว่าโทพาสให้พลังอำนาจแก่ผู้ที่ได้สวมใส่ นอกจากนี้โทพาสยังเป็นอัญมณีประจำเดือนเกิดของผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายน เป็นอัญมณีประจำราศีธนู กลุ่มดาวรูปคนถือธนู และนิยมใช้โทพาสเป็นของขวัญในวันครบรอบแต่งงานปีที่ 15 อีกด้วย แหล่งที่ค้นพบโทพาส โทพาสพบได้ในหลายประเทศทั่วโลก แหล่งสำคัญได้แก่ บราซิล เยอรมัน ปากีสถาน ไนจีเรีย ออสเตรเลีย พม่า เม็กซิโก นามิเบีย ศรีลังกา สหรัฐอเมริกา และรัสเซีย คุณภาพและชื่อทางการค้าที่ใช้เรียกโทพาสในตลาดพลอยมีดังนี้ โทพาสคือชื่อทางการค้า อิมพีเรียลโทพาสมีสีส้มแกมแดง สีสดเป็นชนิดที่มีราคาแพง เชอร์รี่โทพาสมีสีส้มแกมน้ำตาล โทพาสสีชมพูมีสีชมพูสวย โทพาสสีเหลืองมีสีเหลืองดูคล้ายบุษราคัม ส่วนโทพาสสีฟ้าเกิดจากการอาบรังสี จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันตามโทนสีและปริมาณของรังสีที่ใช้ ชื่อทางการค้าของโทพาสอาบรังสีมีดังนี้ โคบอลต์บลูโทพาส มีสีฟ้าแกมเทา เนื่องจากใช้โคบอลต์ 60 เป็นตัวกำเนิดรังสีแกมมา สกายบลูโทพาส มีสีฟ้าอ่อน สีเกิดจากการอาบรังสีอิเล็กตรอนพลังงานสูง ลอนดอนบลูโทพาส มีสีน้ำเงิน สีเกิดจากการอาบรังสีนิวตรอน ถ้าการอาบรังสีใช้อุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ จะทำให้ได้โทพาสสีเขียวเรียกว่า Ocean Green Topaz แต่สีไม่คงทน เมื่อถูกแสงแดดสีซีดจาง Super Blue Topaz หรือ Swiss Blue Topaz หรือ American Blue Topaz มีสีสว่างสวย เกิดจากการอาบรังสีนิวตรอนร่วมกับอนุภาคอิเล็กตรอน การเลือกซื้อโทพาส โทพาส เป็นอัญมณีที่ค่อนข้างสะอาดใส มีหลากหลายสีหลายขนาดหาได้ง่าย และมีจำนวนมาก สามารถพบเป็นผลึกขนาดใหญ่ในธรรมชาติ โทพาส มีหลากหลายสีดังนั้น ในการเลือกซื้อจึงควรเลือกได้ตามความพึงพอใจของผู้ซื้อในแต่ละคน โดยพิจารณาโทพาสที่มีสีสดใส เข้มทั่วทั้งเม็ด มีการเจียระไนที่ได้สัดส่วนสมมาตร มีเหลี่ยมมุมคมชัดเจนและสมบูรณ์ ครบถ้วนทุกหน้า ควรเลือกโทพาสที่ใสสะอาดไม่มีมลทินที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โทพาสชนิดที่มีราคาแพงมากได้แก่ อิมพีเรียลโทพาส ที่มีสีส้มแกมแดง การดูแลรักษาโทพาส ทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำสบู่อ่อน โดยใช้แปรงขนนุ่มแล้วเช็ดออกด้วยผ้าเนื้อนุ่ม ควรระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว หลีกเลี่ยงการใส่เครื่องประดับขณะใช้เตาอบ หรือล้างเครื่องประดับทันทีในน้ำเย็นจัด เมื่อถอดเครื่องประดับออกแล้วควรแยกเก็บในถุงผ้าหรือกล่องที่มีผ้าบุ ไม่ใช้เครื่องทำความสะอาดแบบอัลตราโซนิก เนื่องจากโทพาสมีแนวแตกเรียบ ทำให้แตกง่าย เมื่อมีแรงมากระแทก ดังนั้น การทำความสะอาดและการเก็บรักษาจึงควรระมัดระวังและใส่ใจเป็นพิเศษ ปัจจุบันมีการผลิตโทพาสสังเคราะห์ขึ้นมา แต่ยังไม่แพร่หลายในการค้า แต่ในตลาดอัญมณี อาจจะพบโทพาสเลียนแบบ เช่น แก้ว โทพาสเคลือบสีต่างๆ โดยการเคลือบผิวทำได้หลายลักษณะคือ เคลือบด้วยชั้นบางๆของโลหะ โลหะออกไซด์ เนไทต์หรือคาร์บอน บางสีพบว่าเคลือบเฉพาะฐานหรือพาวิเลียน ส่วนการเคลือบด้วยแผ่นฟิล์มบางของสารที่มีค่าดัชนีหักเหสูง สลับกับสารที่มีค่าดัชนีหักเหต่ำ ทำให้เกิดการเหลือบรุ้งเรียกว่าเรนโบว์โทพาส หรือมิสติกไฟโทพาส การเคลือบสีด้วยหมึกหลากหลายสี คือแดงน้ำเงินเขียวหรือเหลือง คล้ายสารที่ใช้ย้อมสี นอกจากนี้ยังมีวิธีการเพิ่มความคงทนของผิวเคลือบ ด้วยการนำโทพาสไปเคลือบผิวก่อนแล้วนำไปเผา ทำให้สารเคลือบติดแน่นบนผิว ดังนั้นการเลือกซื้อจึงควรคำนึงถึงลักษณะบางอย่าง ที่สามารถสังเกตได้เช่น ลักษณะการเคลือบสีรุ้งที่ไม่มีในธรรมชาติ หรือมีสีถลอกที่เกิดจากการขูดขีดเป็นต้น ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ